สวัสดีครับ เวลาไปถ่ายเอกสารจะเรียกต้นฉบับว่าอย่างไรครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า document คือเอกสาร เอกสารต้นฉบับ เรียกว่า original document หรือ original เพียงคำเดียวก็ได้นะครับ เช่น Where is the original for this document? ต้นฉบับของเอกสารนี้อยู่ที่ไหน Where is the original for this document? อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Please make three copies of this and return the original to me. กรุณาถ่ายสำเนาเอกสารนี้ สาม ชุด และคืนต้นฉบับให้ผมด้วย Please make three copies of this and return the original to me. คงจำได้แล้วใช่ไหมครับว่า original หมายถึงต้นฉบับนะครับ เรียกเอกสารต้นฉบับว่า original document หรือ original ได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับระหว่างการออกเสียงครับ original เน้นพยางค์ที่สองนะครับ original ส่วน document อย่าลืมว่ามีเสียง t ตอนท้ายด้วยครับ document ไม่ใช่ document ครับ document original document.